มหาเทพนาคา พญาศรีสุทโธนาคราชมีอยู่จริง เคยมาหาหลวงปู่ขาวที่ถ้ำเป็ด เพื่อเข้ากราบด้วยความเคารพ เรื่องพญาศรีสุทโธนาคราช มากราบหลวงปู่ขาว เทศนาโดย หลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปทีโป เรื่องนี้เกิดในช่วงที่ หลวงปู่ขาวอนาลโย จำพรรษาที่ถ้ำเป็ด พระยาสุทโธนาคราช ได้มากราบหลวงปู่ ซึ่งหลวงปู่ขาวได้เล่าให้ศิษย์ฟัง แล้วหลวงปู่เปลี่ยนได้มาถ่ายทอดอีกทีหนึ่ง มีรายละเอียดในครั้งนั้นดังนี้ คืนหนึ่ง แม่ชีแก่คนหนึ่ง กำลังนั่งภาวนาบนกุฏิ เวลาประมาณสองทุ่ม มีเสียงคล้ายคนใส่รองเท้าเดินเสียงดัง เข้ามายังกุฏิ แม่ชีตกใจจนหัวใจสั่น ร้องถามขึ้นว่า มาทำไมกลางค่ำกลางคืนอย่างนี้ ฉันเป็นแม่ชีเฒ่า อย่าได้ขึ้นมาเลย เสียงผู้ชายตอบว่า ไม่เป็นไรหรอก ฉันแวะมาถามเฉยๆดอก แม่ชีถามกลับไปว่า ถามอะไร ชายคนนั้นตอบว่า ฉันจะไปถ้ำเป็ด ไปกราบหลวงปู่ขาว แม่ชีจึงจุดโคมไฟขึ้น เห็นชายผู้นั้นแต่งตัว คล้ายกับเจ้านายสูงศักดิ์ จึงถามว่า เจ้าชื่ออะไร มาจากไหน ชายผู้นั้นตอบว่า ผมชื่อว่าพระยาสุทโธนาคราช จากชะโนดดง แม่ชีถาม ชะโนดดงอยู่ที่ไหน เขาตอบว่า อยู่ที่อำเภอบ้านดุงนี่แหละ จังหวัดอุดรธานี ก่อนจากไป แล้วชายผู้นั้นถามแม่ชีว่า แม่ชีฝันดีบ้างไหม แม่ชีตอบทันทีว่า ฝันอะไรกัน ฉันมาบำเพ็ญภาวนาหาบุญต่างหาก ว่าแล้วชายคนนั้นก็บ่ายหน้าขึ้นภูเขาไปถ้ำเป็ด หลวงปู่เล่าให้ฟังว่า พระยาสุทโธนาคราชนี้ ได้เล่าว่า แกเคยไปกราบครูอาจารย์หลายท่านแล้ว เช่นหลวงปู่เสากันตะสีโล และท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโต แกบอกว่าหลวงปู่เสาเทศอย่างนั้นอย่างนั้น พระอาจารย์ใหญ่เทศอย่างนั้นอย่างนั้น ความจำของแกดีมาก โดยเฉพาะคำเทศนาของพระอาจารย์ใหญ่มั่น ตามที่แกบอกก็ตรงกับหลวงปู่เคยได้ยินจากท่านพระอาจารย์ใหญ่เสมอเสมอนั่นเอง ประวัติเจ้าพ่อพญาศรีสุทโธ เรื่องเจ้าพ่อศรีสุทโธกับตำนานอีสานเรื่องผาแดงนางไอ จะมีความสัมพันธ์เป็นเรื่องเดียวกันหรือไม่ คณะผู้รวบรวมกำลังศึกษาค้นคว้า จากหนังสือตำนานของอีสานหลายเล่มอยู่ พร้อมทั้งศึกษาจากการเล่า ของคนเฒ่าคนแก่ที่เล่าสืบต่อกันมาแบบปากต่อปาก ซึ่งไม่มีการบันทึกเป็นหลักฐาน แต่ผู้รวบรวมมีความเห็นว่า ถ้าหากเป็นเรื่องเดียวกัน เจ้าพ่อศรีสุทโธน่าจะเป็นมนุษย์ คงจะเป็นเจ้าเมืองหรือผู้ปกครองบ้านเมือง ในสมัยโบราณ และคงจะเป็นคนที่เก่งมาก เมื่อชาวคากุลาจากประเทศอินเดีย มาเสาะแสวงหาเกลือสินเธาว์ในภาคอีสานของไทยโบราณ เพราะเกลือเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นแก่ชีวิตมาก อาจจะมาพบชนเผ่าดังกล่าว นำลัทธิเทวนาคีเข้ามาเผยแผ่ จึงทำให้คนเก่งกล้าหาญ อย่างเจ้าพ่อศรีสุทโธ ตามลัทธิเทวนาคีกลายเป็นพระราชาพญานาคขึ้นมาก็ได้ ผู้รวบรวมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า ดินแดนอีสานทั้งหมด จากหลักฐานที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติบ้านเชียง มีประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ปี จะต้องมีความเจริญรุ่งเรืองมาก มนุษย์ปกครองบ้านเมืองอยู่ในขณะนั้น อาจจะเป็นเจ้าศรีสุทโธก็อาจจะเป็นได้ ประวัติของเมืองคำชะโนดและเจ้าพ่อศรีสุทโธ วังนาคินคำชะโนดหรือชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าเมืองชะโนด สถานที่ดังกล่าวตั้งอยู่ระหว่างรอยต่อของตำบลวังทอง ตำบลบ้านม่วง และตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี วังนาคินคำชะโนดหรือเมืองคำชะโนดมีเรื่องเล่ากันมาว่า เจ้าพ่อพญาศรีสุโธเป็นพญานาคครองเมืองน้องกระแสครึ่งหนึ่ง และอีกครึ่งหนึ่งเป็นพญานาคเช่นเดียวกัน ปกครองมีชื่อว่าสุวรรณนาค และมีบริวารฝ่ายละห้าพันเช่นเดียวกัน ทั้งสองฝ่ายอยู่ร่วมกันด้วยความรักความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่ง มีอาหารการกินก็แบ่งกันกิน มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นเพื่อนตายกันตลอดมา แต่มีข้อตกลงกันอยู่ข้อหนึ่งว่า ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ออกไปหากินล่าเนื้อหาอาหาร อีกฝ่ายหนึ่งไม่ต้องออกไปล่าเนื้อหาอาหาร เพราะเกรงว่า บริวารไพร่พลจะกระทบกระทั่งกัน และอาจจะเกิดรบรากันขึ้น แต่ให้ฝ่ายที่ออกไปล่าเนื้อหาอาหาร นำอาหารที่หามาได้ แบ่งกันกินฝ่ายละครึ่ง การกระทำโดยวิธีนี้อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขตลอดมา อยู่มาวันหนึ่ง สุวรรณนาคราช พาบริวารไพร่พลออกไปล่าเนื้อหาอาหาร ได้ช้างมาเป็นอาหาร ได้แบ่งให้สุทโธนาคครึ่งหนึ่ง พร้อมกับนำขนของช้าง ไปให้ดูเพื่อเป็นหลักฐาน ต่างฝ่ายต่างกินเนื้ออย่างอิ่มหนำสำราญด้วยกันทั้งสองฝ่าย และวันต่อมาอีกวันหนึ่ง สุวรรณนาคได้พาบริวารไพร่พล ออกไปล่าเนื้อหาอาหารได้เม่นมา สุวรรณนาคได้แบ่งให้สุทโธนาคครึ่งหนึ่งเหมือนเดิม พร้อมทั้งนำขนของเม่นไปให้ดู ปรากฏว่าเม่นตัวเล็กนิดเดียว แต่ขนของเม่นใหญ่ เม่นตัวเล็กเมื่อแบ่งเนื้อเม่นให้สุทโธนาคจึงต้องแบ่งให้น้อย สุทโธนาคได้พิจารณาดูขนเม่น เห็นว่าขนาดขนช้างเล็กนิดเดียวตัวยังใหญ่โตขนาดนี้ แต่นี่ขนใหญ่ขนาดนี้ตัวจะใหญ่โตขนาดไหน ถึงอย่างไรตัวเม่นจะต้องใหญ่กว่าช้างอย่างแน่นอน คิดได้อย่างนี้จึงได้เสนาอามาตย์นำเนื้อเม่นที่ได้รับส่วนแบ่งครึ่งหนึ่งไปคืนให้สุวรรณนาค พร้อมกับฝากบอกไปว่า ไม่ขอรับอาหารส่วนแบ่งที่ไม่เป็นธรรมจากเพื่อนที่ไม่ซื่อสัตย์ ฝ่ายสุวรรณนาคเมื่อได้ยิน จึงได้รีบเดินทางไปพบสุทโธนาคเพื่อชี้แจงให้ทราบว่าเม่นถึงแม้ขนมันจะใหญ่โตแต่ตัวเล็กนิดเดียว ขอให้เพื่อนรับเนื้อไว้เป็นอาหารเสียเถิด สุวรรณนาคพูดเท่าไร สุทโธนาคก็ไม่เชื่อ ผลสุดท้ายทั้งสองฝ่ายจึงประกาศสงครามกัน ฝ่ายสุทโธนาคซึ่งมีความโกรธเป็นทุนอยู่ตั้งแต่เห็นเนื้อเม่นอยู่แล้ว จึงสั่งบริวารไพร่พลทหารรุกรบทันที ฝ่ายสุวรรณนาคจึงรีบเรียกระดมบริวารไพร่พลต่อสู้ทันทีเช่นเดียวกัน ตามการบอกเล่าสู่กันฟังมาว่าพญานาคทั้งสองรบกันอยู่ถึงเจ็ดปี ต่างฝ่ายต่างเมื่อยล้าเพราะต่างฝ่ายต่างหวังจะเอาชนะกันให้ได้ เพื่อจะครองความเป็นใหญ่ในหนองกระแสเพียงคนเดียว จนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บริเวณหนองกระแส และบริเวณรอบๆหนองกระแส เกิดความเสียหายเดือดร้อนไปตามกัน เมื่อเกิดรบกันรุนแรงที่สุดจนทำให้ พื้นโลกสะเทือนเกิดแผ่นดินไหวทั้งหมด เทวดาน้อยใหญ่ทั้งหลายเกิดความเดือดร้อนไปทั้งสามภพ ความเดือดร้อนทั้งหลายได้ทราบไปถึงพระอินทาธิราช ผู้เป็นใหญ่ เทวดาน้อยใหญ่ทั้งหลายไปเข้าเฝ้าพระอินทร์เพื่อร้องทุกข์และเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ฟัง เมื่อพระอินทร์ได้ทราบเรื่องตลอดแล้ว จะต้องหาวิธีการ ให้พญานาคทั้งสองหยุดรบกัน เพื่อความสงบสุขของไตรภพ จึงได้เสด็จจากดาวดึงส์ลงมายังเมืองมนุษย์โลกที่หนองกระแส แล้วพระอินทร์ตรัสว่า เป็นเทวราชองค์การว่า ให้ท่านทั้งสองหยุดรบกันเดี๋ยวนี้ การทำสงครามครั้งนี้ ถือว่าทุกฝ่ายเสมอกัน และหนองกระแสให้ถือว่าเป็นเขตปลอดสงคราม ให้พญานาคทั้งสองพากันสร้างแม่น้ำคนละสายออกจากหนองกระแส ใครสร้างถึงทะเลก่อน จะให้ปลาปึกขึ้นอยู่ในสองแม่น้ำแห่งนั้น และถือว่าการทำสงครามครั้งนี้มีความเสมอกัน เพื่อป้องกันการทะเลาะวิวาทของพญานาค ทั้งสองให้เอาภูเขาพญาไฟ เป็นเขตกั้นคนละฝ่าย ใครข้ามไปราวีรุกรานกัน ข้อเขาดงพญาไฟไหม้ฝ่ายนั้นเป็นจุนมหาจุน เมื่อพระอินทร์ตรัสเป็นเทวราชองค์การดังกล่าวแล้ว สุทโธนาคจึงพาบริวารไพร่พล อพยพออกจากหนองกระแส สร้างแม่น้ำมุ่งไปทางทิศตะวันออกของหนองกระแส เมื่อถึงตรงไหนเป็นภูเขาก็คดโค้งไปตามภูเขา หรืออาจจะลอดภูเขาบ้างตามความยากง่ายในการสร้าง เพราะสุทโธนาคเป็นคนใจร้อน แม่น้ำนี้เรียกชื่อว่าแม่น้ำโขง คำว่าโค้ง จึงมาจากคำว่าโค้ง ซึ่งหมายถึงไม่ตรง ส่วนทางฝั่งลาวเรียกว่าแม่น้ำของ ด้านสุวรรณนาคเมื่อได้รับเทวราชองค์การดังกล่าว จึงพาบริวารไพร่พลอพยพออกจากหนองกระแส สร้างแม่น้ำมุ่งไปทางทิศใต้ ของหนองกระแส สุวรรณนาคเป็นคนตรงพิถีพิถัน และเป็นผู้มีใจเย็น การสร้างแม่น้ำจึงต้องทำให้ตรง และคิดว่าตรงๆจะทำให้ถึงจุดหมายปลายทางก่อน ตนจะได้เป็นผู้ชนะ แม่น้ำนี้เรียกชื่อว่าแม่น้ำน่าน แม่น้ำน่านจึงเป็นแม่น้ำที่มีความตรงกว่าแม่น้ำทุกสายในประเทศไทย การสร้างแม่น้ำแข่งกันในครั้งนั้น ปรากฏว่าสุทโธนาคสร้างแม่น้ำโขงเสร็จก่อนตามสัญญาของพระอินทร์ สุทโธนาคเป็นผู้ชนะ และปลาปึกจึงต้องขึ้นอยู่แม่น้ำโขงแห่งเดียวในโลก ตามการบอกเล่าต่อๆกันมาว่า น้ำในแม่น้ำโขง และแม่น้ำในแม่น้ำน่านจะมาผสมกันไม่ได้ ถ้าผสมใส่ขวดเดียวกัน ขวดจะแตกทันที ในกรณีนี้ยังไม่เคยเห็นท่านผู้ใดนำน้ำทั้งสองแห่งนี้มาผสมกันสักที สุทโธนาคเมื่อสร้างแม่น้ำโขงเสร็จแล้ว ปลาปึกขึ้นอยู่แม่น้ำโขง และเป็นผู้ชนะตามสัญญาแล้ว จึงได้แผลงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหาะไปเฝ้าพระอินทร์ณดาวดึงส์ทูลถามพระอินทร์ว่า ตัวข้าเป็นชาติเชื้อพญานาค ถ้าจะอยู่บนโลกมนุษย์นานเกินไปก็ไม่ได้ จึงขอทางขึ้นลงระหว่างบาดาลและโลกมนุษย์เอาไว้สามแห่ง และทูลถามว่าจะให้ครอบครองอยู่ตรงแห่งไหนแน่นอน พระอินทร์ผู้เป็นใหญ่จึงอนุญาตให้มีรูพญานาคเอาไว้สามแห่งคือ หนึ่ง ที่ธาตุหลวงนครเวียงจันทร์ สอง ที่หนองคันแท สาม ที่พรหมประกายโลก ที่คำชะโนด